ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มาเตโอ โควาซิชกองกลางของเชลซีกล่าวว่าเขารู้สึกว่าทีมมีผลงานที่ดีขึ้นภายใต้การทำงานร่วมกับโธมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามารับงานเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา มิดฟิลด์ชาวโครแอตกล่าวถึงฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันหลังจากที่ได้นายใหญ่ชาวเยอรมันมารับหน้าที่กุนซือผ่านทาง เชลซี เอฟ ซี ดอท คอม ว่า ผมคิดว่าเราพัฒนาขึ้นมากในสามเกมหลังสุดซึ่งเราได้มาเจ็ดคะแนนแต่เราต้องดูกันนัดต่อนัดและพยายามยกระดับให้ได้มากที่สุดและผมคิดว่าเราสามารถทำได้เรามีปัญหาเล็กน้อย เราไม่สามารถยิงประตูได้ในเกมกับเบิร์นลีย์ในช่วงสิบห้านาทีสุดท้าย เรานำอยู่หนึ่งต่อศูนย์และมันน่าจะทำได้มากกว่านี้นั่นคือสิ่งที่เราต้องพัฒนาการจบเกมผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำงานให้มากขึ้น ทูเคิลอธิบายถึงสิ่งที่เขาต้องการมันชัดเจนว่าเป็นการเล่นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสร้างสรรค์โอกาสครองบอลในแดนหน้าคู่ต่อสู้ให้ได้ ผมคิดว่าเราพัฒนาขึ้นมากในช่วงสามเกมหลัง แต่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้และมีความมั่นใจมากขึ้นในเกมที่กำลังจะมาถึงเราจะดีขึ้นและเราต้องการดีขึ้นเพราะเราสามารถทำได้โควาซิชกล่าว มาริโอ เมลช็อตอดีตฟูลแบ็กทีมเชลซีออกโรงหนุนมาร์กอส อลอนโซที่กลับมาระเบิดฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหลังเปลี่ยนกุนซือใหม่ว่าให้ยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงมาจากเบน ชิลเวลล์แบบถาวร บอกตรงๆนะหลังจากที่โทมัส ทูเคิลเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมเชลซีผมเริ่มไม่ชัวร์แล้วว่าแบ็กซ้ายค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์อย่างเบน ชิลเวลล์จะยังเป็นตัวจริงได้อีกหรือเปล่าเมลช็อตกล่าวกับทอล์กสปอร์ต ผมไม่ได้บอกว่าชิลเวลล์ห่วยหรืออะไรแบบนั้นเพราะนี่คือหนึ่งในนักฟุตบอลที่รู้สึกชื่นชอบฝีเท้ามากตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งอยู่ในทีมเก่าแล้วแต่เรากำลังพูดถึงมาร์กอส อลอนโซที่ฟอร์มเริ่มกลับมาร้อนแรงอีกครั้งต่างหากอลอนโซกลับมาได้รับโอกาสต่อเนื่องอีกครั้งหลังแลมพาร์ดโดนปลดและเขาก็เล่นได้ตามแผนทุกอย่างสร้างความแตกต่างขึ้นระหว่างเกมแถมยิงประตูได้ซะด้วย ทุกจังหวะจากคนที่มาร์กอสเล่นไม่ว่าจะตอนรุกหรือตั้งรับมันดูผ่อนคลายดูสบายไปหมดและหากคุณเล่นได้แบบนั้นโค้ชและผู้ร่วมทีมย่อมอุ่นใจ เช่นนั้นจึงเหมาะยึดตำแหน่งตัวเองเอาไว้ถาวรสุดๆ ติอาโก้ ซิลวาปรากหลังตัวเก่าของเชลซีจะพลาดช่วยทีมในสองเกมถัดไปทั้งใน เอฟ เอ คัพรอบห้าและพรีเมียร์ลีก เตียโก้มีปัญหาบาดเจ็บจากเกมที่เชลซีบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์หนึ่งต่อศูนย์เกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเป็นปัญหาที่กล้ามเนื้อต้นขาและจะพลาดลงสนามในสองเกมถัดไป บี บี ซี สื่ออังกฤษรายงานว่าเตียโก้จะพลาดเกม เอฟ เอ คัพรอบห้าที่เจอกับบาร์นสลีย์ทีมจากแชมเปี้ยนชิพวันพฤหัสบดีนี้และอาจรวมถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่จะกลับไปเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคืนวันจันทร์ แม้มีการคาดการณ์ว่าเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ อาจมีความเป็นไปได้ที่จะได้เห็นอดีตเซนเตอร์แบ็กปารีสแซงต์แชร์กแมงกลับคืนสนามอีกครั้งแต่เฮดโค้ชโทมัส ทูเคิลจะไม่ยอมเผชิญความเสี่ยงใดๆแน่นอนหากกองหลังวัย สามสิบหก ปีไม่ฟิตสมบูรณ์เพียงพอ เจมส์ให้สัมภาษณ์การเล่นของทีมในยุคทูเคิลและช่วงเวลาของติโมกำลังจะมาถึง กับการเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีส่วนร่วมจากเกมที่เชลซีปราชัย สามต่อศูนย์ ที่บรามอลเลนเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว รีซ เจมส์แสดงความจริงจังในการเผชิญหน้ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมอันดับสุดท้ายของตารางพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ คนนี้สิงห์บลูเดินทางกลับลอนดอนด้วยสามคะแนนในมือพร้อมขยับไปอยู่ในอันดับที่ห้าของตาราง จากชัยชนะนัดล่าสุดเจมส์ได้พูดถึงปฏิกิริยาที่รวดเร็วของทีมหลังเสียประตูตีเสมอในครึ่งหลังนอกจากนี้ยังกล่าวถึงอิทธิพลของติโมแวร์เนอร์และลูกจุดโทษของจอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่ทำงานหนักและฝึกซ้อมเยอะมากสิ่งดังกล่าวถูกแสดงออกมาให้เห็นในเกม วิงแบ็กขวาของเรากล่าวถึงการยิงจุดโทษของมิดฟิลด์ชาวอิตาเลียนก่อนเปลี่ยนประเด็นไปคุยเรื่อง Impact ของติโมแวร์เนอร์ เวลาของเขากำลังมาครับเขาทำงานหนักมากๆและมีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูดังนั้นมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยการมีส่วนร่วมสองครั้งของเขาช่วยให้เราคว้าชัยชนะ ในโลกฟุตบอลบางครั้งความผิดพลาดและเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นแต่พวกเราตอบสนองได้ดีจากประตูตีเสมอที่เกิดขึ้นเพราะการทำเข้าประตูตัวเองจากนั้นพวกเราก็มาได้จุดโทษ เรารู้ว่าการบุกเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเป็นเกมที่ยากปีที่แล้วพวกเขาแสดงให้เห็นว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากซึ่งเรารู้ว่าเราต้องทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากจะกลับไปพร้อมกับชัยชนะ เจมส์ส่งท้ายการให้สัมภาษณ์โดยกล่าวถึงช่วงแรกในยุคใหม่ของโธมัส ทูเคิล ตั้งแต่นาทีแรกที่เขาเข้ามาเขาทำให้สไตล์การเล่นของเขาเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากๆซึ่งผมคิดว่าพวกเรานำไอเดียมาปรับใช้กันได้อย่างยอดเยี่ยมคุณอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าพวกเราทั้งทีมเล่นได้ดีขึ้นเช่นกัน แวร์เนอร์กล่าวถึงบทบาทการเล่นใหม่ในยุคทูเคิล ติโมแวร์เนอร์อธิบายถึงการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นของตัวเองภายใต้การคุมทีมของโธมัส ทูเคิลซึ่งได้มีส่วนทำให้เขาโชว์ผลงานช่วยทีมเก็บสามแต้มเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แวร์เนอร์เริ่มใช้แววเด่นขึ้นมาอีกครั้งเห็นได้ชัดจากเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกที่ทีมสิงโตน้ำเงินครามมีโปรแกรมเยือนถิ่นบรามาเลนเจ้าตัวมีส่วนกับทั้งสองประตูที่ทีมทำได้และคว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง อิสระในแนวทางการเล่นที่ตัวเขาได้รับบทบาทในการเล่นจากริมเส้นรวมถึงยิง รวมถึงลงไปยืนลึกระหว่างแนวรับเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดจากเกมเมื่อคืนโดยติโมสร้างความอันตรายได้ตลอด โดยติโมสร้างความอันตรายได้ตลอดทั้งยามที่ได้เล่นกับลูกฟุตบอลและไม่อยู่กับลูกฟุตบอล กองหน้าชาวเยอรมนีให้สัมภาษณ์ในช่วงหลังเกมถึงการเปลี่ยนแปลงในแนวทางการเล่นของพวกเขาร่วมกับเชลซี กองหน้าชาวเยอรมนีให้สัมภาษณ์ในช่วงหลังเกมถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงในแนวทางการเล่นของเขาร่วมกับทีมเชลซีนับตั้งแต่ที่ทูเคิลเข้ามารับงานคุมทีมซึ่งเจ้าตัวได้เล่นทั้งการเป็นกองหน้าตัวกลางและขยับเชื่อมเกมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นสิ่งนี้ช่วยให้เขามีโอกาสและได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในสนามเพื่อโจมตีแผงรับคู่แข่ง ผู้จัดการทีมทุกคนต่างก็มีความแตกต่างกันไปกับวิธีการที่เขาต้องการให้พวกเราเล่น แวร์เนอร์เผย เขาทำให้เรามีไอเดียในการเล่นเยอะทีเดียวครับ ตอนนี้ผมเล่นในตำแหน่งฝั่งซ้ายหมายเลขสิบ แต่ไม่ใช่ปีกซ้ายนะ ดังนั้นผมจึงมีพื้นที่ได้วิ่งเข้าตรงกลางมากขึ้น หรือให้ผู้เล่นหมายเลขสิบลงเล่นข้างหลังผมเป็นกองหน้าตัวต่ำ มันเลยเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับตัวผม และผมคิดว่านี่เป็นการขับเคลื่อนที่ดีจากผู้จัดการทีม ที่ส่งให้เราคว้าชัยชนะได้ในสองเกมล่าสุด ขณะเดียวกัน แวร์เนอร์ยังสะท้อนให้เห็นถึงผลงานโดยรวมในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด รวมถึงบทบาทการเล่นของตัวเองที่มีส่วนกับทั้งสองประตูที่เราได้ แม้ว่าเจ้าตัวจะรู้สึกผิดหวังที่ไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากทีเดียว ในจังหวะพยายามจบแบบเน้นๆหนึ่งครั้งในช่วงต้นเกม ก่อนจะโดนกองหลังเดอะเบรดตามสกัดทิ้งได้แบบหวุดหวิด โดยรวมแล้วผมคิดว่านี่เป็นชัยชนะที่ดีสำหรับทีม มันยากมากตลอดทั้งเกมเลย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตั้งรับกันได้ดี และเราเองก็ภูมิใจครับ ที่เราเก็บชัยชนะต่อเนื่องจากแมตช์ล่าสุด สำหรับผมเองแม้จะยิงไม่ได้ แต่ก็เป็นเรื่องดีครับ ที่ได้เห็นว่าผมสามารถช่วยเหลือทีมในเรื่องอื่นๆได้ และผมก็จะเดินหน้าต่อไป ผมแฮปปี้ที่เราชนะ และในเมื่อที่ผมทำได้ถึงสองแอสซิสต์ในวันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกันครับ แต่ในฐานะกองหน้าคุณต้องการยิงประตู ก็นานมากแล้วสำหรับตัวผมที่ผมยิงประตูไม่ได้ เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดช่วงหนึ่งในเส้นทางนักเตะอาชีพ แต่คุณไปทำอะไรกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ คุณต้องเดินหน้าต่อไป และพยายามทำผลงานในสนามออกมาให้ดีที่สุด เดี๋ยวประตูก็จะมาเอง ประตูชัยของเราเกิดขึ้นในช่วงไม่ถึง ห้า นาที หลังจากที่เจ้าบ้านมาตามตีเจ้าในจังหวะการทำเข้าประตูตัวเองของโทนี่ รูดิเกอร์ ซึ่งจากจังหวะต่อเนื่องที่เราเสียประตู เป็นแวร์เนอร์ที่ได้บอลในกรอบเขตโทษ ก่อนถูกทำลายจังหวะการเล่นโดยอารอน แดมสเดล ติโมยอมรับว่าตัวเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจที่จังหวะตัดสินชี้เป็นจุดโทษนั้นใช้เวลาค่อนข้างนาน และเป็น วี เอ อาร์ ที่ช่วยยืนยันให้เควินเฟรนที่วิ่งไปดูจอบริเวณข้างสนามก่อนจะเป่าฟาวล์ เช่นเดียวกับการยืนยันว่าอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาต้องออกจากสนามมาจากการปะทะที่เกิดขึ้น ผมค่อนข้างตกใจเล็กน้อย เพราะสำหรับผมแล้วจังหวะนี้เป็นจุดโทษชัดเจนเลยครับ ผมพาบอลหนีผู้รักษาประตู และเขาก็มาทำลายจังหวะของผมชัดเจนเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่า วี เอ อาร์ ตัดสินได้ดีเลย ผมมีการเดทเล็ก ผมคิดว่าภาษาอังกฤษพวกคุณใช้คำนี้กันนะ มันมาจากจังหวะจุดโทษนี่แหละ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นนี่ลำบากเลย ดังนั้นผมเลยบอกผู้จัดการทีมว่าควรจะถอดผมออก เพราะมันเป็นเกมที่สูสี ซึ่งท้ายที่สุดแล้วการลงเล่นในสนามแบบครบ สิบเอ็ด คน น่าจะดีกว่าการมีผู้เล่นในสนาม สิบ คนครึ่งครับ ข่าวล่าสุดของสิงห์บลูกับซานโช เจ ที ชื่นชมดาวรุ่งรายหนึ่งเป็นพิเศษ และเชลซีเก็บภาพวาดสุดพิเศษของเด็กหกขวบไว้ที่คอบแฮม เชลซีและแมนยูไนเต็ดคู่แข่งแย่งคว้าตัวซานโช ตามการรายงานจาก อี เอส พี เอ็น ระบุเชลซีและแมนยูไนเต็ดเป็นสองทีมคู่แข่งหวังล่าลายเซ็นของเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่รายงานล่าสุดระบุว่าบรูเซียดอร์ทมุนด์เตรียมลดค่าตัวของดาวเตะทีมชาติอังกฤษลงมามากกว่าเดิม ปีกเลือดอังกฤษฟอร์มฉายแววในเส้นทางการค้าแข้งที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งจากรายงานล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งที่ดึงสตาร์รายนี้กลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง แม้ว่าโธมัส ทูเคิลซึ่งเป็นอดีตเทรนเนอร์ทีมเสือเหลืองจะพยายามโน้มน้าวให้ซานโชย้ายมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยก็ตาม ข่าวจากสปอร์ตวันเอ็มระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มโอกาสในการเซ็นคว้าเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วน อี เอส พี เอ็น บอกว่าทีมปีศาจแดงจะต้องต่อสู้กับเชลซีหากหวังจะดึงดาวเด่นรายนี้มาเสริมเกมรุก ข่าวระบุ ซานโชเป็นเป้าหมายระยะยาวสำหรับยูไนเต็ดและทางโอเลกุนนาร์โซชาก็เชื่อมั่นว่าทีมมีโอกาสปิดจ็อบดีลของซานโชเพื่อมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้ในที่สุด อย่างไรก็ตามในตอนนี้มีข่าวเพิ่มเติมมาว่าโธมัส ทูเคิลก็ต้องการเกลี้ยกล่อมให้ดาวเตะริมเส้นรายนี้ย้ายมาเล่นที่ลอนดอน และด้วยการที่บรูเซียดอร์ทมุนด์ออกมาบอกว่าทีมจะลดค่าตัวของแข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ลง นั่นจึงทำให้เชลซีกลายเป็นอีกหนึ่งทีมตัวเต็งในดีลนี้ ค่าตัวของซานโชอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่พอจะช่วยให้สโมสรดังในเยอรมันผ่อนคลายกับสถานะทางการเงินมากขึ้น และค่าตัวดังกล่าวนี้อาจเป็นแรงดึงดูดให้สโมสรอื่นๆพิจารณายื่นดึงซานโชไปเสริมทีม เจ ที ชมเมาส์ฟอร์มสุดหรู จอห์นเทอร์รี่อดีตกัปตันเชลซีกล่าวชื่นชมเมสันเมาท์หลังจากที่กองกลางดาวรุ่งของเราทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ เมาท์กดหนึ่งตุงเป็นสกอร์แรกในเกมที่บราวน์มาเลนเมื่อคืนนี้ ก่อนที่จอร์จินโญ่จะมาบวกประตูที่สองจากลูกจุดโทษ กลายเป็นชัยชนะของเชลซีเหนือเดอะเบลดสองต่อหนึ่งช่วยสิงห์บลูคว้าชัยชนะสองเกมติดต่อกัน และจากผลงานของเมสันในเกมเมื่อคืน ส่งผลให้เจ้าตัวได้รับคำชื่นชมมากเป็นพิเศษ จากกัปตัน เจ ที ในช่องทาง อินสตาแกรม โพสต์ใน ไอ จี ของเทอร์รี่ระบุว่าเมสันเมาท์สุดยอดมาก เหล่ากูรูจะไม่พูดถึงฝีเท้าของเขาได้อย่างไรกันสำหรับจอห์นเทอร์รี่ปัจจุบันเป็นทีมงานของดีนสมิธที่แอสตันวิลล่าซึ่งช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้ เขาเคยตกเป็นข่าวเตรียมย้ายไปเป็นกุนซือบอร์นมัธมาแล้วด้วย เชลซีเตรียมจัดแสดงภาพพอคาโนวิลที่วาดโดยเด็กหกขวบ นักเรียนชั้นประถมศึกษารายหนึ่งได้รับคำเชื้อเชิญว่าจะได้มาทัวร์ที่ศูนย์ฝึกคอบแฮมของเชลซี ทันทีที่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หมดลง หลังจากที่เจ้าหนูคนนี้มีโอกาสได้วาดภาพของพอคาโนวิลตำนานสโมสร เลโอลับกินได้วาดภาพของอดีตดาวเตะริมเส้นของสิงห์บลูและล่าสุดสโมสรมีแผนจัดงานศิลปะในบริเวณพื้นที่ต้อนรับของศูนย์ฝึกคอบแฮม ข่าวจาก ยู ซี เค Field News ระบุว่าเลโอลัฟกินเด็กชายวัยหกขวบของ ยู ซี เค Field ได้รับคำสัญญาว่าจะถูกเชิญให้ไปเยี่ยมศูนย์ฝึกอบรมอะคาเดมี่ของเชลซีทันทีที่การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สิ้นสุดลง สาเหตุเพราะนักเรียนจากโรงเรียนประถมเซนต์ฟิลิปรายนี้ได้วาดภาพพอคาโนวิลขึ้นมาและถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่จะจัดเตรียมภาพดังกล่าวในบริเวณพื้นที่ต้อนรับของศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ เลโอเลือกวาดภาพของพอซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์พิเศษที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมาว่าด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ซึ่งการเลือกหัวข้อดังกล่าวของเจ้าหนูเลโอได้รับอิทธิพลมาจากพ่อเลี้ยงของเขา ที่มีชื่อว่าฟิลเบิร์นซึ่งเป็นผู้ที่ถือตั๋วปีของเชลซีและเป็นแฟนคลับสิงโตน้ำเงินครามมาตั้งแต่วัยเด็ก สำหรับพอลคานาวิลเขาเป็นผู้เล่นผิวดำคนแรกที่ได้โอกาสลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเชลซีและเป็นนักเตะรุ่นแรกๆที่ได้ต่อสู้กับปัญหาเรื่องการเหยียดผิว ปัจจุบันเจ้าตัวป่วยหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งทุกคนต่างภาวนาให้อดีตสตาร์ของเรา หายจากอาการเจ็บป่วยในเร็ววัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ